ปาดก่อนนี่แม่พี่น้อง ผักกาดน้อยแม่พี่น้อง งามงามอ่อนๆกำลังพอกินเลยจ้ะซ้ำนี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักกาดน้อย ผักกาดป่าจ้าพี่น้องเออ ผักกาดป่าหม่องนี้ป้ายุเคยมาเก็บไอ้ปีที่แล้วเลยเนาะจ้า ป้ายุเห็นเอ่อไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วค่ะพี่น้องเพียงแต่เขาว่าต้นซ้ำนี่เนาะจ้าหลุดไปน้ำกันว่าได้หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วเขาสิต้นใหญ่ซ้ำใดเนาะผักกาดน้อยจ้าพี่น้องเดี๋ยวตัดเอา ตอนนั้นป้ายุไม่เห็น เขายังน้อยๆอยู่นะจ้ามาเดี๋ยวนี้ พ่อเก็บแล้วจ้าโอ้ ตัดเอาเป็นก่อเลย นี่จ้ะ ปาดก่อนนี่แม่พี่น้อง ผักกาดน้อยแม่พี่น้องเอ้ย งามแห้งอ่ะเก็บเลย เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บผักกาด ป่าน้ำกันจ้า งามเลยจ้าอ่อนๆ ยอดเขากระจักอยู่ไสดอกค่ะพี่น้อง <laughs> มีแต่ใบ แต่ว่า เฮาเก็บ ได้หมดแล้วจ้าเพราะว่าเขายังอ่อนๆอยู่ เก็บเอาไปคั่นส้มนะจ้า นี่ถ้าเขาขึ้นสูงเห็นบ่คะพี่น้องก็สิเห็นยอดเขาเนาะจ้า อันนี้เขายังบ่ทันได้ขึ้นสูงเนาะจ้านี่ นี่ ก็จะออกดอกเหลืองๆจ้านี่ผักอันนี้ นี่เห็นบ่คะพี่น้อง เดี๋ยว อายุเอากรรไกรมานำ <laughs> เตรียมอาวุธเก็บผักป่าทั้งทั้งมีดทั้งกรรไกรพี่น้องนี่ นี่จ้า นี่พี่น้องเก็บผักป่าจ้ะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักกาดป่าน้ำกันจ้าผักกาดน้อยค่ะพี่น้อง ป้าอยู่เอิ้นผักกาดน้อยเพราะว่าใบเขาน้อยเนาะจ้า เออเพราะว่าใบเขาก็เล็กๆนะจ้ะ รสชาติเขาก็เหมือนผักกาดนั่นล่ะจ้ะ ปาดกอนี่แม่พี่น้องทำมางามแท้ นี่ ถ้าอัน กอใดเขาขึ้นใหม่ๆนี่พี่น้องเห็นบ่เขาสิงามจังซี่ล่ะจ้ะ ถ้ากอเก่าแล้วหลายปีแล้วนะเขาสิก็สิ ต้นน้อยๆนะจ้ะอันนี้ อันนี้แสดงว่าเขาขึ้นใหม่จ้ะนี่ กอใหญ่ๆงามๆจังซี่ ปาดกอนี่พี่น้อง อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะอันนี้ต้นหนาม เก็บเลยจ้ะ อืม เก็บแบบนี้สิไปอยู่พี่น้องเอามีดมานำนี่โอ้ยดีเด้อนี่เอากรรไกรมานำจ้ะ ปาดยอดนี่ เนี่ยถ้าเขาเห็นนั่นเนาะจ้ะเนาะเอามือนะ เนี่ยเขาก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยว นี่เนาะจ้ะ เนี่ยเขาก็ใหญ่อยู่เดะจ้ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยถ้าเขาอันส้มอันนั้นเนาะจ้ะนี่เขาก็สิอวบๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ พี่น้องเอ้ยงามๆเลยจ้า ตัดเอาเลยบัดนี้ จัก บางทีก็สิมีหญ้าติดไปนำน่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าไป คัดเอาอยู่บ้านเนาะจ้ะ คือ นี่เราต้องไป ป๊าดงามเด้อพี่น้อง แม่นหมดไหมจ้ะพี่เนื้อ งามงาม เก็บเลยบัดนี้ ตัดเอาตำๆเลยจ้ะ เพราะว่า เอาต้นเตี้ยเนาะจ้ะพี่น้อง กำตัดเลย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บผักกาด อ้อยนำกันจ้ะพี่น้อง หลายหลายค่ะพี่น้อง จ้ะ ได้หลายคักแล้วค่ะพี่น้องอ่ากูนะ มึง งามงามอ่อนๆกำลังพอกินเลยจ้ะซ้ำนี่ต้นผักกาดหน่อยผักกาดป่าจ้ะ เลือกเอาอันงามๆค่ะพี่น้อง จ้าปุ่นนะ โอ้ยหลายคักบัดนี้ มันแม่นสิได้มาเก็บหลายเที่ยวอยู่ติค่ะพี่น้อง เอาไปคั่นส้มผักจ้ะ แล้วก็กินสดได้นะนะจ้ะ พี่น้อง อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะนี่ อันนี้ต้นน้ำ <laughs> ใบก็คล้ายๆกันเนาะ ต้นน้ำ เป็นพืชอยู่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ยสิได้มาเก็บอีกอยู่จ้ะเดี๋ยวให้อีกจัก สองสามมื้อก่อนนะคะพี่น้องเนาะ มันไหมมันไหม มาบัดนี้บ่แม่นสิได้มาเก็บดอกเขาไปลวกติค่ะพี่น้องนี่ ว้าดพุ่นน่ะแม่นหมดนี่ค่ะพี่น้องอุ้ยยังอีกหลายเติบเยอะแยะเลยจ้ะ นู้นหมองหันเขาออกดอกแล้วค่ะพี่น้องมันบ่คุณเต็มเลยจ้ะหมองหันเขาเจ้า ปลูกอันหัวไชเท้าจ้ะนั่น ที่นี่นี่ผักกาดไอ้นี่ขึ้นแซมนะจ๊ะเพราะว่ามันเป็นวัชพืชเนาะจ้ะพุ่นละออกดอกหมดเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาไถทิ้งนี่ค่ะพี่น้องนะ ไถทิ้งแล้วก็เป็นพืชบำรุงดินนะจ๊ะ ล้างผักเอาไปคั่นส้มค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอา ผักกาดไปคั่นส้มจ้า ก็สิล้างจักสองสามน้ำหมดแล้วค่ะพี่น้องนี่ก็สิ คัดเอาหญ้าออกเนาะจ้ะป้าอยู่เก็บมาทั้งหญ้านะ ผักกาดอันปลาผักกาด หน่อยไหมคะพี่น้องอืม อืม จ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ เนี่ยก็สิมาคัดจังซี่นะคะพี่น้องนี่คัด นะจ้ะล้างดีๆแล้วก็ เอาผึ่งเนาะจ้ะก็ก็สิ ผึ่งแล้วสะเด็ดน้ำแล้วก็สิเอามาคั้นส้มนะคะพี่น้อง อืมอ่อนทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เนี่ย คือผักกาดหินบ้านเฮาเหรอคะพี่น้องนี่ รสชาติเขาก็จะคล้ายๆกันเลยจ้าเนี่ย เอามาคั่นส้มแซ่บปานหยังค่ะพี่น้อง ผักกาดป่านี่มันก็มีหลายอ่าพันธุ์หลายชนิดนี่ค่ะพี่น้องอืม เนาะ แต่ว่ามันก็เอ่อ ชื่อก็เอิ้นแต่ผักกาดป่านั่นล่ะจ้ะ อันนี้สิเอาไปคั่นส้มค่ะพี่น้องเนี่ย เป็นตาออนซอนบ่ค่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกก็มีผักกาดป่าผักกาดเหมือนบ้านเฮาให้เก็บกินเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ชนบทเนาะจ้ะชนบทก็ต่างจังหวัดนั่นล่ะค่ะนั่นพี่น้อง ค่ะบ่อึดอันผักป่ากินช่วงนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ป้าอยู่บ่ได้ซื้อผักกินนี่ค่ะพี่น้อง มีแต่เก็บผักป่ามากินเนาะจ้ะ มันก็ทุนอันรายจ่ายเฮาได้อู้ยเยอะเลยค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ นี่สิเอาไปคั้นส้มเนาะจ้ะเหลืออีกส่วนหนึ่งป้าอยู่ก็สิเอาไปกินไว้ถ้ากินสดนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าผักอันนี้มันก็กินสดได้เนาะจ้ะ บางคนก็สิว่าผักอันใบคือผักกาดหินผักกาดน้อยบ้านเฮาแต่ ไอ้กินเขาแล้วก็รสชาติเขาคล้ายๆกันเลยเด้อจ้ะนี่ผักกาดพันธุ์นี้เนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า